สวัสดีค่ะทุกคนเรามาดูกันนะคะ คลิปนี้ว่าเขาคิดเขามองความสัมพันธ์นี้ยังไงบ้าง เขาคิดแล้วก็มองความสัมพันธ์นี้ยังไงนะคะ คนที่เรานึกถึงนะ มาเริ่มกันเลยค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิป random สามารถรับชมได้ทุกท่าทุกราศีค่ะสำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นะ มีคนให้นึกถึงถามถึงเนาะมาดูกันเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ FC ที่น่ารักทุกคน มาดูกันเลยค่ะว่าเขาคิดแล้วก็ มองความสัมพันธ์นี้ยังไงเกี่ยวกับคุณเนี่ยนะเขามองยังไงคะ โอ้ดูสิคะไพ่ขึ้นมา สี่ไม้นะคะก็คงอยากจะจริงจังแหละนะคะแล้วก็ เหมือนตัวเขาเองเนี่ยพร้อมแล้วที่จะมีคู่ชีวิตนะ คนคนนี้เขาอาจจะไม่ได้แบบ เป็นคนที่ สับสนในตัวเองหรือว่าไม่พร้อมที่จะชัดเจนอะไรใดๆสี่ไม้เนี่ยเป็นพลังงานที่ ถ้ากับคุณนะความรู้สึกกับคุณเนี่ยเขาอาจจะมองว่าคุณเนี่ย ต้องการความสัมพันธ์ที่จริงจังก็ได้ หรือว่าคุณพร้อมที่จะชัดเจน กับใครสักคนหนึ่งแล้วก็ได้แต่นกรู้สึกว่า คลิปนี้ เป็นพลังงานของเขาเพราะว่าเรามาถามว่าเขามองความสัมพันธ์นี้ยังไงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นมุมมองเขาแหละที่เขาอยากจะสร้างครอบครัว อยากจะ ลงหลักปักฐานกับคุณแล้วก็ได้นะคือเขาจริงจังอะถ้าความสัมพันธ์นี้เป็นไปได้คุณและเขาเข้ากันได้จริงๆนะคะ มีความรู้สึกที่ไปในทิศทางเดียวกันเขาก็คงคิดจะ เนี่ยอยากจะจริงจังกับคุณนะ นกว่าความสัมพันธ์นี้ ต่อให้มันดูยากดูเหนื่อยนะคะ อาจจะมีความยากอยู่ในนั้นนะขึ้นไพ่10ไม้แต่เขาจริงจังมากๆแล้วก็ อยากจะทุ่มเทกับความสัมพันธ์นี้ เขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้ก็คืออยากจะจริงจังนะคะอันนี้เราสับไพ่กันสดๆแล้วก็เปิดกันเลยนะ มีการคิดวางแผนอนาคตเอาไว้แล้ว เขาอาจจะคิดในเรื่องของการที่จะ สร้างบ้านอยู่กับคุณซื้อบ้านอยู่กับคุณการย้ายถิ่นฐานหรือคิดเรื่องของการที่จะ ครองคู่อยู่กับคุณนะคะ ถ้าคุณอยู่ไกลกันเนี่ยเขาอาจจะคิดถึงการที่จะให้คุณมาอยู่กับเขาหรือเขาไปอยู่กับคุณก็ได้ คนคนนี้คิดการใหญ่คิดการไกลนะคิดจะจริงจังกับคุณกับความสัมพันธ์นี้เขาไม่ได้คิดเล่นๆนะไพ่3ใบนี้ก็ขึ้นมาแบบชัดอยู่แล้วนะคะ ขึ้นไพ่ The Star คุณอาจจะคุยกับ คนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงนะคะ คนที่มีเสน่ห์คนที่มีความโดดเด่น เขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วสบายใจอ่ะ เขาอยากอยู่กับคุณอ่ะ คุณน่าจะเป็นคนที่รักธรรมชาติรักตัวเองเป็นคนที่เยียวยาผู้อื่นได้ให้กำลังใจผู้อื่น ชอบแต่งบ้านชอบจัดสวนนะคะชอบอะไรที่แบบสวยงามนะคะรักธรรมชาติ นกว่าเขาคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้มากๆเลยนะขึ้นไพ่ The Star เนี่ยก็คือความหวังคุณคือความหวังของเขา เขาอยากที่จะสมหวังในความสัมพันธ์นี้ เขามองความสัมพันธ์นี้ยังไงนะคะขึ้นไพ่ The Moon มีพลังงานของชาวราศีกุมชาวราศีมีนค่ะ คนไกลก็ได้หรือความสัมพันธ์ที่อาจจะต้องรอคอยนะคะขึ้นไพ่สามไม้การ พัฒนาความสัมพันธ์การขยับขยายความสัมพันธ์นี้ การยกย้ายการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ได้นะ เหมือนเขาอยากจะทำอะไรในความสัมพันธ์นี้ให้มันมั่นคงอะ คิดการไกลอย่างที่บอกนะคะขึ้นไพ่ The Moon กังวลใจนะคะ หวงแหนคุณก็ได้นะขึ้นไพ่ The Moon เนี่ย อาจจะอยู่ห่างไกลกันจนเขาอะคิดมากคุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆแล้วเขาก็ มีความหวงแหนคุณนะคะนกขอขยาย The Moon หน่อย The Moon คืออะไร The World มีเรื่องของระยะทางความห่างไกลเข้ามามีผลในความสัมพันธ์จริงๆด้วยนะคะแต่เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่ความสัมพันธ์นี้อาจจะทำให้เขารู้สึกกังวลใจได้นะ กังวลใจในที่นี้คืออะไร อยู่ไกลกันจนเกินไปนะคะคุณอาจจะดูดีเพียบพร้อมแล้วตอนนี้ความสัมพันธ์นี้อาจจะยังต้องรอคอยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็หวงแหนคุณน่ะ คุณคือรักแท้ของเขาหรือคุณคือคนที่เขาอยากจะหยุด อยากจะ ตกลงปลงใจใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันอะไรอย่างนี้เลยนะคะพลังงานที่ขึ้นมานะ มาดูกันค่ะเขาคิดเขา มองความสัมพันธ์นี้ยังไงบ้าง หกไม้ อยากสมหวัง อยากจะประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์นี้ เขาอาจจะกำลังมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานได้ด้วยนะ เพื่อที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตในเรื่องของงานเพื่อที่จะดูแลคุณได้ นะอยากที่จะลงหลักปักฐานกับคุณอะไรอย่างเงี้ยหรือการที่เขาอยากจะเดินทางมาเจอคุณก็ได้ด้วยนะมีพลังงานของ ชาวราศีกรกฎค่ะคนในเครื่องแบบ ดูเขาจริงจังกับความสัมพันธ์นี้ เขาไม่ได้ เขาไม่ได้คิดกับคุณผิวเผินแล้วกันนะคะนะที่เห็นหน้าไพ่ขึ้นมาดีหมดเลยอ่ะ จริงจัง อยากสมหวังอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตก็เพื่อคุณเลยนะคะนะ โอ้โห ขึ้นไพ่ The Chariot ก็เป็นความรู้สึกแบบมุ่งมั่นตั้งใจละนะ ว่าคุณเนี่ยแหละคือคนที่เขาอยากจะ ให้มาเป็นคู่ชีวิตของเขาอะไรอย่างเงี้ย ขึ้นไพ่ The Hermit นะคะมีพลังงานของ ชาวราศีกัน คิดวางแผนทุกสิ่งทุกอย่างคิดหาวิธีการเพื่อที่จะได้อยู่กับคุณเพราะว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมาใบแรกนะ ก็ตีความได้เลยว่าสิ่งที่เขาทำทุกอย่างอะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้อยู่แล้ว คิดวางแผนคิดหาวิธีการที่จะได้ครอบครองคุณ ที่จะสำเร็จในความสัมพันธ์นี้อะไรอย่างเงี้ย ดูสิคะโอ้โหไพ่ขึ้นมานะทุกคน เป็นไพ่ที่เขาทุ่มเทแล้วก็พยายาม คือเขาจริงจังกับคุณมากๆ เขาอาจจะทำอะไรเพื่อคุณอยู่นะคะในความสัมพันธ์นี้ซึ่งคุณอาจจะยังไม่รู้หรือเขาไม่ได้บอกคุณ เป็นไปได้นะคะ เพราะบางคนเขาก็แบบไม่ได้มาบอกรายละเอียดอะไรให้กับอีกคนนึงฟังหรอกนะคะอยู่ในความสัมพันธ์นะเขาอาจจะ กำลังแอบวางแผนนะคะทำอะไรเงียบๆใช้ความคิดของเขาอยู่ เจ็ดไม้นกว่าเขาทุ่มเทกับความสัมพันธ์นี้มากๆเลย The Empress คุณคือ คนเดียวในใจเขาคุณเป็นคนสำคัญ หัวใจเขาว่าอยู่ที่คุณ นะคะขึ้นไพ่ The Empress เนี่ย คุณเป็นคนที่ครอบครองหัวใจเขาไปแล้วนะคะ ตอนนี้ ถ้าคุณยังอยู่ไกลกันนะคะอยู่ห่างไกลแล้วก็ไม่ได้เจอกันยังไม่ได้อยู่ด้วยกันนะนกมองว่า เหมือนเขามุ่งมั่นแต่เรื่องของงานอะไพ่ 3-4 ใบนี้ขึ้นมานะ5 ใบเนี่ย เป็นไพ่ของการที่เขาทุ่มเทกับงานเพื่อที่จะ วางแผนอนาคต เกี่ยวกับคุณด้วยมุ่งมั่นเหลือเกินอยากประสบความสำเร็จในชีวิต เพื่อที่จะดูแลคุณ The Empress คุณคือคนที่เขารัก ที่สุดเป็นหนึ่งเดียวของเขาขึ้น2ถ้วยโอ้โห ไม่ได้อวยไพ่เลยนะคะโอ้โห2ถ้วยก็คือเขารักคุณอะ เขาคิดว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขาด้วยนะคะคนคนนี้ เขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับ การคิดค้นงานวิจัยที่ปรึกษานะคะ หรือเป็นคนที่มีความรู้มีประสบการณ์ ในอาชีพของเขานะคะ มีคนให้เกียรติให้ความเคารพนับถือเป็นคนเก่ง แต่ไม่ชอบโชว์ก็ได้ เป็นคนที่นิ่งเงียบ รักความสงบ โลกส่วนตัวสูง ชอบอะไรที่สมถะก็ได้นะ อาจจะเป็นคนที่ร่ำรวย ฐานะดี แต่ไม่โชว์ หรือ เป็นคนที่ดูเรียบง่ายก็ได้นะ เป็นไปได้หมดเลย ไพ่ The Hermit เป็นไพ่หมอดูได้ด้วยนะเนี่ย ทำงานเกี่ยวกับ ทำงานไม่ตรงสายกับที่เรียนมา ทำงานมากกว่าหนึ่งอาชีพ อะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะเจอกันผ่านสังคมผ่าน สถานที่ที่มีเครื่องดื่มก็ได้นะ เนี่ยเขาห่วงแหนคุณมากเลยอ่ะ คนคนนี้ ขึ้นไพ่เดวิลขออนุญาตปิดนะคะ เขาห่วงแหนคุณมาก อยากผูกมัด อยากชัดเจน อยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ สิเนหาพิศวาสนะคะ คลั่งรักคุณมาก มีความรักที่มั่นคงให้กับคุณ เขาคิดนะ เขาคิดว่าคุณเนี้ยแหละ เป็น คนที่เหมาะสมกับเขา เป็นคู่สร้างคู่สมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขาเป็นผู้ชาย เขาก็คิดว่ามีคุณอยู่เคียงข้างเนี่ย ดีมากๆเลย คุณน่าจะสนับสนุนเขาได้ในเรื่องของ อารมณ์ความคิดความรู้สึกนะคะ ช่วยกันคิดช่วยกันแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือเป็นคนที่ support เขาได้ ถ้าคุณเป็นผู้ชายเข้ามารับชมคลิปนี้ เขาก็รู้สึกว่าคุณคือคนที่ เขาอยากจะสนับสนุน อยากที่จะเป็น คนที่ปกป้องดูแลเธอประมาณนี้ คุณอาจจะคุยกับคนวันเสาร์วันอังคารนะคะ ชาวราศีมังกร ชาวราศีเมษ คนที่คุณนึกถึงแหละนะคะ ต่อให้ราศีไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะคะ คนที่มีอำนาจในการสั่งการ เป็นนักการเมืองก็ได้ เป็นเจ้าของธุรกิจนักลงทุนนะคะ เขาคิด แล้วก็มองความสัมพันธ์นี้ยังไงบ้าง ไพ่ทั้งหมดนี้นะ เดี๋ยวขอดูนะคะ ไพ่ทั้งหมดนี้ โอเค ขึ้นไพ่ The Lover เขารักคุณมาก เขาจะเป็นคนที่คิดเยอะนะคะ ในเรื่องของความรักการที่จะ จริงจังหรือชัดเจนกับใครสักคนหนึ่งอะไม่ใช่เรื่องง่ายๆสำหรับเขานะ แต่พอมาเจอคุณน่ะ เขารู้สึกตกหลุมรักคุณ เขารู้สึกว่าคุณนี่แหละคือคนที่ใช่สำหรับเขา นะไม่รู้ว่าคุณจะเคยเกิดอารมณ์ความรู้สึกแบบนี้กับใครหรือเปล่านะคะ เพื่อนๆของเรานะ แต่คนคนนี้เป็นคนที่ ระมัดระวังตัวเอง ถ้าคุณเคยรู้สึกตกหลุมรักหรือ รู้สึกว่าใครเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ คุณเคยเกิดอาการเนี้ยเขาจะเป็นแบบนั้นแหละ เขาจะรู้สึกแบบนั้นกับคุณ ซึ่ง คุณทำให้เขารู้สึกหวั่นไหวนะคะ อยากจะจริงจัง อยากจะชัดเจน อยากจะมีคู่ชีวิต เนี่ยเป็นไพ่ของการที่เขาตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอนะคะ มันมีจริงนะคะ การที่เราแบบรู้สึกถูกชะตาต้องใจใครสักคนหนึ่งตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ ครั้งแรกที่เจอคุณเขาก็อาจจะสงสัยนะคะว่าคุณมีคนรักหรือเปล่า คุณมีใครอยู่แล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะขึ้นไพ่เจ็ดดาบอาจจะเป็น ไพ่ของความสงสัยนะ คุณจะเลือกเขาไหมหรือคุณมี คนเข้ามาชอบเยอะหรือเปล่านะคะ ด้วยความที่คุณอาจจะเป็นคนที่มีความโดดเด่น มีเสน่ห์ เขาเหมือนอยากที่จะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับคุณ สนใจคุณมากๆ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็คือเขาอยากที่จะ พาคุณนะคะ ไปเจอกับ คนที่เขาให้ความเคารพนับถือผู้หลักผู้ใหญ่ของเขาก็ได้ด้วยนะ มีพลังงานของชาววันศุกร์ค่ะ เขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้ เขาคิดยังไงนกมองว่า ในบางคนนะคะ ในบางคนในบางกรณีเนี่ย นกมองว่าอาจจะเคย เป็นคนเก่าของกันและกันได้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนเก่าที่ห่างหายกันไป แล้วก็ยังรักคิดถึงกัน ยังรอคอยที่จะกลับมา ในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะ ขอดูไพ่ราชินีพระจันทร์ค่ะ ถ้าเกิดก่อนหน้านี้นะคะ คนคนนี้ เขาอยู่ในความสัมพันธ์แล้วเขาไม่ชัดเจนกับคุณ การกลับมาครั้งนี้ของเขาอ่ะเขาอาจจะไม่แน่ใจก็ได้ว่าคุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่า เขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้ อยากได้รับโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าพลังงานไพ่ขึ้นมาว่ามีพลังงานของคนเก่าๆด้วย คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคย ห่างหายจากชีวิตคุณไป นะ เขาอาจจะอยากกลับมา จริงจังแล้วก็ชัดเจนกับคุณ อยากจะให้คุณให้โอกาสเขาอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อที่จะได้พิสูจน์ตัวเองนะคะนะประมาณนั้น แต่ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้ว อย่างที่บอกเลยนะคะ คนคนนี้ เขาคิดถึงการที่อยากจะสร้างครอบครัวกับคุณ อยากที่จะลงหลักปักฐานกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ เด็กถือถ้วยชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนค่ะ นกเห็นไพ่ของการที่เขาจะ take action อะไรบางอย่างแล้วนะคะ อาจจะมีการพูด อะไรบางอย่างเพื่อให้คุณรู้สึก ดี รู้สึกถึงความรักที่เขามีให้กับคุณ การแสดงออกนะคะ ถ้าเขาเป็นคนที่นิ่งๆ ไม่ค่อยแสดงออกในเรื่องของความรัก คุณอาจจะไปเจอกับคนที่เขาบ้างาน แล้วก็ไม่ค่อยแสดงออกในเรื่องของความรักก็ได้ แต่นกเชื่อว่าคนคนนี้เขาจะมีการ take action มากขึ้น ถ้าเขาเป็นคนเก่าเนี่ย เขาจะกลับมานะคะ เขาจะทนไม่ไหว ที่จะแบบ ไม่ได้คุยกับคุณหรือจะเสียคุณไปอ่ะ คือเขาอึดอัดนะคะ เขาอาจจะต้องทำอะไรเพื่อความรู้สึกของตัวเองบ้างนะ เพราะว่าพลังงานของคนเก่าๆขึ้นมาเยอะเหลือเกินนะคะ นกอาจจะต้องอ่านนะ แต่ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ก็อย่างที่บอกไปเนาะ จะเป็นเรื่องราวข้างต้นนะ แต่ถ้าเป็นคนเก่าๆเนี่ย นกบอกเลยว่าการกลับมาครั้งนี้ น่าจะเป็นการกลับมาที่ เขาเห็นคุณค่าในโอกาสที่คุณให้เขาครั้งนี้มากๆเลย แล้วคุณอาจจะกลับมาเพราะว่าคุณและเขาเป็นเนื้อคู่ของกันและกันก็ได้ด้วยนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้สำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปแรนดอมนี้นะคะ ถ้าพลังงานนี้ดี คุณอยากที่จะให้มันเกิดขึ้นจริงในความสัมพันธ์ของคุณ ในความรักของคุณเนี่ยนะคะ ก็ขอให้คุณรับเอาพลังงานที่ดีกลับไป แต่ถ้าไม่ตรงก็วางไว้ตรงนี้ได้นะคะ ไม่เป็นไรเนาะ ใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเอง แอดไลน์มาได้เลยค่ะ ตาม ID Line ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ ถ้าคุณไม่มีในเรื่องของคนเก่านะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคู่ในอดีตชาติของคุณก็ได้นะ เพื่อที่จะเข้ามาเป็น คู่ชีวิตของคุณ ในครั้งนี้เนาะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ